ที่ต้องบอกว่าดีต่อโลกนะคะ เป็น Eco Remote จากฝั่งของ
ค่ะ
Samsung คุณผู้ชม แล้วมัน Eco ยังไงล่ะคะ ก็คือว่ามันไม่ได้เป็นการชาร์จกับตัวของปลั๊กไฟบ้านนะคะแต่
หรือว่าถ่านนะ
โอ้ไม่ใช่ธรรมดา
ใช่ไหม
เพราะว่าชาร์จกับปลั๊กไฟบ้านชาร์จกับโซลาร์เซลล์มันกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วตอนนี้ชาร์จกับคลื่นวิทยุที่อยู่ในอากาศได้แล้วอ่ะคุณผู้ชม
อืม
เรียกว่าล้ำไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะสำหรับรีโมทรุ่นนี้ของทางซัมซุงค่ะ โดยที่ก่อนหน้านี้ไม่นานนะซัมซุงได้เปิดตัว Eco Remote นะคะที่ชาร์จไฟด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ มาปีนี้ค่ะได้เพิ่มคุณสมบัติต่อยอดจากรุ่นก่อน ก็คือสามารถชาร์จไฟด้วยคลื่นวิทยุต่างๆ ที่กระจายอยู่ในอากาศได้ค่ะ อย่างเช่นสัญญาณ Wi-Fi ถ้ามีปุ๊บโอ้โหใช้ชาร์จรีโมทอันนี้ได้แล้วนะคะ โดยที่คลื่นวิทยุในเทคโนโลยีสื่อสารก็นับว่าเป็นคลื่นที่มีพลังงานต่ำค่ะ ยังไม่พบรายงานว่าคลื่นนี้มีอันตรายต่อมนุษย์หรือว่าสิ่งมีชีวิตนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์ที่ใช้พลังงานน้อยอย่างรีโมททีวีสามารถนำเอาพลังงานของคลื่นวิทยุเหล่านี้เปลี่ยนเป็นกระแสไฟฟ้าเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ให้ตัวเองได้ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาพยายามเนอะก่อนหน้านี้ที่เรารายงานไงปั่นจักรยานไงแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่หรือ gadget อะไรเล็กๆได้
ค่ะ เออ ใช่
นี่ก็เหมือนกันมาใช้กับรีโมทนะคะสำหรับรีโมท Eco Remote นี้นะคะก็รองรับการชาร์จไฟด้วยคลื่นวิทยุยังชาร์จไฟด้วยแสงสว่างได้ด้วยนะแอมมี่คุณผู้ชม
อืม ค่ะ
คือทั้งในอาคารและนอกอาคารรวมทั้งผ่านช่อง USB Type C ได้อีกด้วยนะคะซัมซุงคาดการณ์นะคะว่าการเปลี่ยนมาใช้รีโมทที่ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์สามารถช่วยลดการใช้ถ่านนะคือปกติมันจะต้องมีถ่านไฟเนาะ
ค่ะ
ถ่านไฟฉายเขาบอกลดได้ถึง 99 ล้านก้อนนะใน้เวลา
โอ
7 ปีค่ะนอกจากนี้ยังทดลองหาวิธีอื่นๆด้วยในการให้พลังงานแก่รีโมทไม่ว่าจะเป็นพลังงานจากการเคลื่อนไหวเนี่ยเห็นไหมเพราะว่ามันได้ไง คุณดูหนังคุณอาจจะปั่นจักรยานไปก็ได้หรือคุณจะยกมือออกกำลังกายไปเผาผลาญแคลอรี่และก็สามารถให้พลังงานรีโมทได้ด้วยนะ
<laughs> อืม
หรือจะเป็นนี่ไงรีโมทถูกเขย่า
อ๋อค่ะ
ถูกไหมเขย่าเคยมีเหมือนกันหรือว่า
เออ จริงๆนาฬิกาหลายรุ่นก็เป็นแบบนั้นแล้วเนาะค่ะ
ใช่เพราะว่าถ้ามุดปล่อยมันไว้เฉยๆมันจะตายมันจะหยุดเดินนะ
อืม อา
นอกจากพลังงานจากเสียง ที่ไมโครโฟนสามารถจับได้ด้วย
อืม
คือพูดง่ายใช้คลื่นเพนว่าเนาะจะเป็นคลื่นเนาะแล้วก็ไปกระตุ้นมันก็ทำให้เกิดพลังงานขึ้นโอ้นี่เริ่มจะกลับไปไหนนะแต่ก่อนที่เราเรียนนะการเกิดขึ้นของ
ค่ะ โอ้โฮ พลังงานจนต่างๆ
<laughs> ถูกป่ะ เพราะว่าคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เพนอะ
<laughs> ค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดเคยได้วิทยุ
อืม
ที่ก็คือมีชาร์จไฟได้ด้วยใส่ถ่านได้ด้วยแล้วก็ถ้าสมมุติแบบว่าที่ไหนแบบไม่มีไฟฟ้าสมมุติไฟดวงไฟดับวิทยุหรือไฟชาร์จไฟเนี่ยใช้ได้ด้วยการปั่น
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ปั่นมันก็ปั่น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 
อืม
เพนมีวิทยุอย่างนั้นอยู่
โอ้ <laughs> ยังใช้การได้ใช่ไหมคะ
<laughs> แต่มันเป็น eco แต่มันเป็น eco ด้วยนะเป็น eco คือแบบว่า
<chuckles>
มันไม่ใช่เรื่องเก่าแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้ามก่อนหน้านี้แต่ว่ายุคนี้เนี่ยเทรนด์ของการรักโลกมันกลับมาแรงไง
อืม ใช่ตอนนี้พลังงานทางเลือกมีให้เลือกใช้หลากหลายเลยนะคะ
ว่าเราไปค้นก่อนละ เดี๋ยวไปค้นก่อนแล้วปั่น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 ไฟมันจะขึ้นไง
<laughs> เออขอให้ยังใช้ได้นะคุณแม่
เดี๋ยวขอไปหาก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์และกดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกรายการสดของเรา และรับชมคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ